แกต้องตาย ไอ้หนู เห็นร่างที่แท้จริงของฉันแล้วหรือยัง คุกเข่าและร้องขอความเมตตาซะ มาหยุดตรงหน้าฉัน แล้วฉันจะไว้ชีวิตนาย ไม่งั้น นายจะลงเอยแบบเดียวกับคนก่อนหน้านี้
มดปลวกอย่างนายกล้ามาแหกปากต่อหน้าฉัน คอยดูแล้วกัน ว่าฉันจะฆ่านายยังไง กระบี่จงมา เพลงกระบี่
นายจะทำอะไรน่ะ ไม่นะ
ข้างในมันอันตราย นายรออยู่ข้างนอกนะ หืม
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ว้าย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ